อ่ะ ก็มาให้ข้อมูลนะครับ เจ้าเจมส์คูเปอร์ของบ้านสวนรินรดาเนาะ ที่ได้คู่กับทางด้านเจ้าขุนศึกเล็กของกอไก่เก่งเนาะ สินสอดตอนนี้อยู่ที่ 15M แล้วนะครับ สำหรับคู่นี้เนาะ ก็ตัวนี้เนี่ยทางด้านเสี่ยบิวนะครับ เสี่ยบิวร้อยเอ็ดนะครับ ก็ได้นำเข้ามาจากชมรมนะครับ เขาไปเห็นชนะที่ชมรมนะครับ วันนั้นเนี่ยชนะอันเดียวเนี่ยตีขาดเลยนะครับ อันสองคู่ต่อสู้ไม่เอาไก่เข้านะครับ ก็นำเข้ามาในค่าตัว 18K นะครับ พอนำเข้ามาเนี่ยมาอยู่กับเสี่ยบิวนี่ก็ไปชนะอีก 4 เที่ยวนะครับ ชมรม 2 เที่ยว ล่าสุดนะครับ ก็เป็นแชมป์ที่ไผ่เงินล้านเนาะ 2.2M นะครับ ก็ไฟท์ที่ชนะที่ไผ่เงินล้านเนี่ยมีทางนายกบอลนะครับ ก็มาให้ค่าตัว 500,000 นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้แบ่งไปนะครับ อยากจะแบ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบ่งไปนะครับ ด้วยความที่ไก่นะครับ มันเป็นไก่เอาใจยากเนาะ ก็ได้ป้อนข้าวเองนะครับ ก็ไม่ได้แบ่งไปนะครับ ก็นำมาเลี้ยงติดคู่นะครับ เที่ยวนี้เลยนะครับ กับเจ้าขุนศึกเล็กของกอไก่เก่งเนาะ ก็คู่นี้ก็บอกเลยนะครับ สนุกแน่นะครับ เป็นกำไรคนดูทั้งประเทศอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่อยากดูคลิปเก่าๆนะครับ ของเจ้าเจมส์คูเปอร์เนาะ ก็ไปที่หน้าช่องหน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ พร้อมดูถ่ายทอดสดทุกคู่ทุกสนามนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้าเจมส์คูเปอร์ของบ้านสวนรินรดานะครับ ขอบคุณครับ